สวัสดีครับ หลายคนนะครับที่เคยมีประสบการณ์สูญเสียคนใกล้ชิดไป ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อน คนรัก หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยง รวมทั้งหมอที่มีประสบการณ์สูงๆหลายคน จะเจอเหตุการณ์บางอย่างก่อนที่คนไข้จะเสียชีวิตนะครับ ภาวะที่1เนี่ยคือภาวะที่คนไข้ที่เขาอาการแย่มาตั้งนานแล้ว อยู่ๆเนี่ยกลับกลายเป็นอาการดีขึ้น สัญญาณชีพคงที่ รู้ตัวมีสติ แล้วกลับมาพูดกับเราได้ แต่ผ่านไปอีกวันสองวันเสียชีวิตครับ ภาวะนี้เนี่ยเราเรียกเป็นภาษาทางการแพทย์ว่า terminal lucidity นะครับ หรือภาวะมีสติก่อนเสียชีวิต อย่างที่สองที่เราเจอคือบางคนเนี่ยเราทำนายไว้ว่าเขาจะอยู่ไม่รอดคืนนี้แหละ แต่กลับมีปาฏิหาริย์2 วันก็แล้ว 3 วันก็แล้ว บางคนเป็นสัปดาห์ก็ไม่เสียชีวิต เพียงเพื่อที่จะรอคำบอกลาจากคนรักเพียงแค่คนเดียว หลังจากบอกลาเสร็จปุ๊บเนี่ยไปทันทีนะครับ และกรณีพิเศษอีกกรณีนึงก็คือ บางคนนะครับมีสติอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เริ่มเจ็บป่วยหนัก จนกระทั่งวาระสุดท้ายพอเขาบอกลาทุกคนเรียบร้อยแล้ว ก็จากไป เรื่องนี้เนี่ยผมอยากจะเอามาคุยนานละนะครับ แต่วันนี้ได้ฤกษ์รู้สึกอยากจะเอามาเล่าให้เราฟังนะครับ ว่าเราจะเรียนรู้อะไรในภาวะใกล้ตายได้บ้าง แล้วก็มันจะเป็นประโยชน์กับเราอย่างไรในฐานะคนที่ต้องดูแลคนไข้ประเภทนี้ และผมเชื่อเลยนะครับว่าในชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยมีโอกาสสูงมากเลยทีเดียวที่จะต้องพบเจอกับภาวะนี้ เราจะทำยังไงนะครับ และเราควรจะพูดอะไรกับคนที่เขากำลังจะไปในภาวะนี้นะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ผมขอเริ่มต้นด้วยกรณีแรกก่อนนะครับ สมัยผมเป็นแพทย์จบใหม่นะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของภาวะนี้เท่าไหร่นะฮะ แล้วว่าในตอนเรียนเนี่ยเราไม่มีการเรียนเรื่อง terminal lucidity นะครับ ผมจำไม่ได้อย่างน้อยๆก็จำไม่ได้แหละว่ามันมีในหลักสูตรตรงไหนหรือเปล่านะครับ แต่พอมาทำงานเนี่ยผมก็จะสังเกตนะครับ ว่ามันจะมีคนไข้จำนวนหนึ่งเลยแหละนะครับ อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะ อยู่ที่ประมาณสัก 15-20% ที่เรารู้แล้วแหละว่าคนคนนี้เขาอาการแย่นะครับ บางคนเนี่ยมีโรคสมองเสื่อมเป็นอัลไซเมอร์มาเรื้อรังนะครับ แล้วก็บางคนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะเข้า ICU มาด้วยอาการเพ้อหลอนติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ หรือบางคนมะเร็งมันกระจายไปทั่วร่างแล้ว ต้องให้ยาแก้ปวดตลอดเวลานะครับ เราก็บอกญาติไว้ว่าเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานเขาจะเสียแล้วนะ แล้วก็อยู่ๆเขาก็ดีขึ้นเฉยเลย จากคุยไม่รู้เรื่องก็กลายเป็นคุยรู้เรื่องตื่นญาติก็ดีใจใหญ่เลยดีขึ้นแล้วเนี่ยสัญญาณชีพจากตอนแรกต้องให้ยาเพิ่มความดันโลหิตตอนนี้ก็ลดยาเพิ่มความดันโลหิตได้ดูเหมือนคนไข้เขาจะตื่นดีเขาอยากจะกินโน่นกินนี่ก็ขอเราได้นะครับเขาจำเราได้นะฮะทั้งที่ก่อนหน้านั้นคือจำไม่ได้เลยนะฮะ แล้วญาติก็ดีอกดีใจใหญ่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เสียชีวิต นะฮะ ผมก็สังเกตเอ๊ะมันเป็นเพราะว่าเราเนี่ยรักษาพลาดหรือเปล่าคนไข้ถึงเสียชีวิต แต่ปรากฏว่ามันก็เป็นอย่างเงี้ยอยู่หลายเคสเหมือนกันทบทวนดูแล้วเราก็ไม่ได้พลาดตรงไหน แล้วเราดูแล้วเอ๊ะโรคที่เขาเป็นเนี่ยมันเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะฮะหรือบางกรณีสมองเสียไปเยอะแล้วเนี่ยทำไมถึงเป็นแบบนั้นขึ้นมานะครับบางกรณีก็กลายเป็นปัญหากับคนไข้ญาติคนไข้ด้วยเพราะว่าเขาเห็นว่าเอ๊ะแต่ญาติตัวเองมันดีขึ้นมาแล้วเนี่ยทำไมมันถึงแย่ลงอีกนะครับ พอผมมีประสบการณ์ตรงนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆผมเลยรู้ว่าเอ๊ะไอ้ภาวะนี้เนี่ยมันคือภาวะที่มีสติก่อนตายนะผมเคยไปถามแพทย์รุ่นพี่ก็จะเจอประสบการณ์แบบนี้เช่นกันนะครับ ในทางการแพทย์เนี่ย มีรายงานแบบนี้ไว้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ว่ามันวิจัยได้ยากมากๆเลยเพราะว่าการที่จะบอกว่าสภาวะจิตใจของเรานะครับมันดีขึ้นจริงๆเนี่ยมันต้องมีการทดสอบแล้วก็คนที่ส่วนใหญ่อยู่ในภาวะนี้มันทดสอบไม่ได้นะครับ ใครจะอยู่ไปแบบเฮ้ยคนนี้เขากำลังจะเสียชีวิตแล้วเขาตื่นมาเราขอทดสอบได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็คงจะไม่ค่อยสะดวกนะครับก็เลยมีแต่รายงานจาก วารสารทางการแพทย์เป็นเคสเล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าบางทีเป็นจาก การสอบถามแบบสอบถามพวกนี้เป็นต้นนะ ในทางการแพทย์เนี่ยมีทฤษฎีหลากหลายเลยนะครับที่เราบอกว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขามีภาวะสติก่อนตาย นะบางคนก็บอกว่าสมองส่วนที่มันมีปัญหาเนี่ยมันเสียไปแล้วนะครับโดยปกติสมองส่วนนั้นเนี่ยเขาอาจจะทำหน้าที่ผิดปกติมีการปล่อยสารบางอย่างออกมาเพื่อขัดขวางการทำงานของสมองส่วนที่เหลือนะครับทีนี้ไอ้สมองส่วนนั้นมันเสียไปแล้วมันตายไปแล้วเนี่ย สมองส่วนอื่นก็กลับมามีหน้าที่ ได้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันเป็นช่วงแค่ระยะสั้นๆในเวลาสุดท้ายก็ถ้าสมองส่วนที่มันดีอยู่ทำหน้าที่ได้เหมือนเดิมก็จะทำให้คนไข้เนี่ยดูมีสติขึ้นมานะครับ และ มันก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับระบบของร่างกายเพราะว่าระบบร่างกายไม่ว่าจะเป็นการหายใจความดันโลหิตการเต้นของหัวใจนั้นมันมีผลเกี่ยวเนื่องอย่างใกล้ชิดมากกับระบบประสาทอัตโนมัติของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าระบบประสาทอัตโนมัติของเราโดยปกติเนี่ยมันจะมีการตอบสนองต่อความเครียดการเจ็บป่วยต่างๆเช่นสมมุติว่าถ้าคุณมีอาการเจ็บมากๆเนี่ยบางคนหัวใจเต้นเร็วขึ้นมาถูกไหมครับมีการทรมานบางหัวใจเต้นเร็วได้นะครับบางคนก็ความดันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงถูกไหมฮะเวลาที่เราโกรธเนี่ยเราจะเห็นรู้สึกว่าเราใจสั่นตัวสั่นอย่างเงี้ยนะนั่นคือการตอบสนองของระบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเกิดขึ้นโดยธรรมชาติแต่ เขามีความเชื่อว่าไอ้ระบบนี้เนี่ยตอนสุดท้ายของชีวิตมันอาจจะเสียไปทำให้มันไม่มีการตอบสนองแบบนั้น แล้วบังเอิญในบางคนมันอาจจะทำให้เหมือนกับว่าทุกๆอย่างมันดูดีขึ้นนะครับ นะเป็นอยู่แค่ช่วงเวลาสั้นๆแล้วก็เสียไป วันนี้ผมอยากจะเอารายละเอียดจากประสบการณ์ที่ผมดูแล้วก็จากการสอบถามหลายๆคนมาว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าอย่างแรกที่คุณต้องรู้นะครับ คุณต้องรู้ก่อนว่าเนี่ยคือ terminal lucidity ของจริง ไม่ใช่ว่าคนไข้ดีขึ้น คุณต้องแยกภาวะนี้ให้ได้ เพราะว่าถ้าคนไข้ดีขึ้นดีถูกไหมครับ ญาติจะได้ทำตัวถูกต้องอ๋อถ้าคนไข้ดีขึ้นก็เราจะได้ใจชื้นหน่อย แต่ถ้าเกิดว่านี่คือ terminal lucidity เป็นภาวะสติก่อนตาย แล้วเกิดว่าญาติเนี่ยไม่รู้ว่าไอ้นี่คือภาวะนี้เนี่ยนะครับ คุณจะเกิดปัญหาขึ้นมาหลายอย่างเลย อย่างแรกก็คือญาติไม่ได้เตรียมตัวรับความสูญเสียไว้ สิ่งที่อยากจะทำอาจจะไม่ได้ทำ ในภาวะสุดท้ายนะครับ แล้วก็อาจจะมีปัญหากับบุคลากรทางการแพทย์ว่าให้คุณรักษาพลาดหรือเปล่าถึงเป็นแบบนั้น นะฮะ อันนี้เนี่ยสำคัญมาก เราจะแยกกันได้อย่างไงนะครับ โดยทั่วไปนะครับ ให้เราดูที่ วินิจฉัยของคนไข้ก่อนว่ามันจะเป็นวินิจฉัยที่มันไม่หายหรือเปล่า เช่น ถ้าเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยมันไม่มีทางหายมีแต่แย่ลง ถ้าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายที่มันลามแล้วมันมีแต่แย่ลง ไอ้พวกนี้นี่แหละครับ ที่เวลาเป็นอะไรขึ้นมาทีนึงอ่ะ มันอยู่ๆมันไม่ดีขึ้นนะครับ Terminal lucidity เนี่ยจะเกิดใน เหตุผลที่มันไม่มีทางดีขึ้น นะครับ แล้วมันจะเกิดแบบฉับพลันด้วย คือเมื่อเช้ายังไม่ดีเลย อยู่ๆตอนบ่ายตื่นขึ้นมาเฉยเลยรู้เรื่อง นี่อันนี้คือ terminal lucidity นะครับ เวลามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยคุณจะมีเวลาโดยเฉลี่ยประมาณสัก 24-48 ชั่วโมงก่อนที่เขาจะเสียนะครับ คุณต้องใช้ช่วงเวลานี้ให้ดีที่สุด นะครับ ดีที่สุดเป็นช่วงเวลาทองของคุณที่คุณจะมีกับคนไข้ระยะสุดท้ายแค่นี้เอง แน่นอนว่าบางคนก็อยู่ได้นานกว่านั้น บางคนก็สั้นกว่านั้น แต่นี่คือช่วงเวลานาทีทองที่คุณจะต้องรู้ให้ได้ว่าเป็น ภาวะสติก่อนตาย นะครับ และ ถึงแม้ว่าการเต้นของหัวใจ ความดันโลหิต การรับรู้สติ ความเจ็บปวดทุกอย่างมันจะดีขึ้น ผลเลือด การตรวจต่างๆเนี่ยจะไม่ได้ดีขึ้นตามไปด้วย คุณไป CT scan ก้อนมะเร็งก็ยังอยู่เหมือนเดิม คุณตรวจเลือด ผลเลือดก็ยังผิดปกติเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะแตกต่างจากการที่คนไข้สามารถดีขึ้นได้ คนไข้สามารถดีขึ้นได้ มันไม่อยู่ๆดีขึ้นอย่างฉับพลัน มันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ จะค่อยๆดีขึ้น ผลเลือดก็จะต้องดีขึ้นตามไปด้วย แล้วก็จะเกิดในคนที่เขามีโรคที่มันต้องดีขึ้นได้ นะครับ นี่คือวิธีในการแยก ทีนี้ หมอก็ต้องรู้ภาวะนี้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าไม่รู้แล้วเราไปบอกญาติว่าวันนี้ญาติดีขึ้นนะ แล้วเดี๋ยวอยู่ๆคนไข้ไปเลยอย่างนี้ก็อาจจะทำให้เขาสงสัยว่าเอ๊ะทำไมหมอรักษาไม่ดีหรือเปล่าถึงไปได้นะครับนั้นเราต้องรู้จักภาวะ terminal lucidity ให้ดีนะครับ สำหรับผมเนี่ย เดี๋ยวนี้ผมมีเคสเนี่ย ก็มีคล้ายๆอย่างนี้เกิดขึ้นมาเป็นคนไข้ปลูกถ่ายปอดของผมเองนะตอนนั้นเป็นอาจารย์ละ มีคนหนึ่งเขาเป็นมะเร็งกระเพาะปัสสาวะแล้วก็ลามนะ พอมันลามไปทั่วตัวแล้วเนี่ยแล้วเขาก็แย่เจ็บปวดตลอดเวลานะครับแล้วมีอยู่วันหนึ่งเขาดีขึ้นมา ญาติทุกคนก็มาขอบคุณดีใจใหญ่เลยโอช่วยเขาไว้ได้แต่ตอนนั้นผมรู้สึก ไม่สบายใจ รู้สึก ขนลุกว่า เนี่ย terminal lucidity แหละ แล้วญาติไม่รู้ นะครับแต่การบอกญาติในภาวะนี้ว่าญาติเขาเฮ้ยคนไข้ดีขึ้นแล้วนะแต่จริงๆคือไม่ดีขึ้น ผม เรียกญาติทุกคนมาคุย นะครับเรียกญาติทุกคนมาคุยว่า โรคที่เขาเป็นเนี่ย มันยังไม่ได้พ้นขีดอันตรายนะ มันยังเป็นภาวะที่เรายังไม่สามารถแก้ไขได้ที่เขาดีขึ้นมาตรงนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่ง คุณมีเวลาอยู่กับเขาระยะสั้นๆนะครับใช้เวลานี้ให้ดีที่สุด นะคุยกับเขาถ้าเขาอยากจะกินอะไรเอาให้กิน ถ้าเขาอยากจะเจอหลานคนไหนพามาหานะครับ พอดีผมคุยกับคนไข้กับญาติไว้เรียบร้อยแล้วเคสนี้ตั้งแต่แรกนะครับ ผมก็คุยเป็นอย่างดีผมก็พูดไปตรงๆนะว่าเคสนี้เนี่ย ถ้าให้ผมดูนะผมคิดว่า อันเนี้ยอาจจะเป็นภาวะใกล้สุดท้ายแล้วแหละ นะ คุณมีเวลาเนี่ยรีบไปคุยซะนะครับเขาก็ช็อกไปแป๊บหนึ่งเพราะว่าเหมือนกับตอนแรกจะเข้าใจว่าดีขึ้นผมเรียกเขาเข้ามาคุยก็น่าจะบอกว่าน่าจะมีการรักษาอะไรพิเศษนะครับแต่มันไม่มี ผมก็เลยเรียกเข้าไปคุยแบบนี้นะฮะแล้วสุดท้ายก็มาคุยกับคนไข้พร้อมกันนะครับ คุยคนไข้ผมก็ยิ้มแย้มแจ่มใสคุยตามปกตินะครับเล่าเรื่องตลกโปกฮาให้เขาฟังตอนบ่ายผมก็มาหาเขานะมาเยี่ยมประมาณนั้นนะฮะ สุดท้ายผ่านไป2วันคนไข้ก็เสีย นะครับ ก็เสีย แต่เคสนี้เนื่องจากว่าเราคุยกับคนไข้ไว้ดีนะครับแล้วก็คุยกับญาติไว้เรียบร้อยแล้วญาติเขาก็เลยทำทุกอย่างที่คิดว่าคนไข้ต้องการในภาวะสุดท้ายของชีวิตนะครับ เอาหลานมาเจอร้องเพลงให้วิดีโอคอลไปหาญาติที่อยู่ต่างประเทศที่มาเยี่ยมตอนนั้นไม่ได้นะครับก็ทำทุกอย่างอย่างสมบูรณ์แบบนะครับแล้วสุดท้ายก็ คนไข้ก็จากไปอย่างสงบนะ ครอบครัวเขาก็มาขอบคุณที่บอกว่านี่ถ้าเราไม่บอกเนี่ยเขาไม่ได้ทำสิ่งที่เขาต้องการทำไปตั้งแต่ตอนแรกเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ อันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งผมอยากจะ บอกหลายๆคนไว้ว่ามันมีภาวะนี้อยู่แล้วเราต้องรู้ดูให้เป็นนะครับเพื่อที่เราจะใช้เวลาช่วงชีวิตของคนไข้ที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดเนี่ยให้มันมีประโยชน์มากที่สุดแล้วก็ให้เขามีความสุขสูงที่สุดนะครับ ทีนี้ผมอยากจะมากรณีที่2บ้างกรณีที่คนเราเนี่ยบางคนเขารอเพื่อที่จะบอกลานะครับ อันนี้เนี่ยมันแสดงถึงใจของเราเนี่ยเป็นนายกายเป็นบ่าวของแท้เลย นะครับถ้าใจเราเนี่ยมีความต้องการที่จะอยู่บนโลกใบนี้เพื่อที่จะบอกลาคนคนหนึ่ง เขาก็ยังอยู่กับเรา นะครับเขาก็ยังอยู่กับเราได้ อาการทรงๆมาตลอดเนี่ย จนกระทั่ง ไม่ยอมไปไหนสักทีนะครับจนกระทั่งคนที่รักเนี่ยมาจับมืออยู่ข้างๆแล้วก็บอกว่า ฉันมาแล้วนะ ถ้าเหนื่อยพักผ่อน ฉันจะอยู่ข้างๆ ตลอดไป แล้วเขาก็ไป มันมีแบบนี้จริงๆนะครับ และผมเนี่ย มีประสบการณ์ตรงเลย คือจริงๆก็มีหลายครั้งนะครับแต่ว่าครั้งที่ประทับใจมากที่สุดเนี่ยเป็นเคสคนไข้ที่อเมริกานี่แหละ เขาเป็นคนไข้คนแรกๆของผมตั้งแต่ผมมาทำงานปีแรกเลย เป็นคนเวียดนามนะครับมาปลูกถ่ายปอดที่อเมริกา แล้วเขาก็ป่วยเป็นมะเร็งเหมือนกันนี่ก็เป็นมะเร็งกระเพาะปัสสาวะเหมือนกัน ดูแลรักษากันมาดีเลยนะครับเรื่องปอดไม่มีปัญหานะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมะเร็งมันลามนะครับมันลามมันไม่ไหวแล้ว แล้วผมก็เคยคุยกับเขาไว้แล้วว่าเอ้ย มะเร็งเนี่ยคือตัวผมก็ไม่สามารถไปทำอะไรมันได้นะเรารักษากันตามปกติที่เราทำได้แล้วกันอะไรที่มันมากเกินไปเนี่ยผมจะบอกคุณบอกว่าเอ้ยอันนี้เยอะอย่าทำนะเพราะว่าทำแล้วเนี่ยนอกเหนือจากมันไม่หายคุณยังได้ปัญหาตามมาจากการไปทำมันอีกนะครับเขาก็เชื่อผมก็คุยกับครอบครัวไว้ว่าเราจะทำแบบนี้นะฮะ แล้ว เป็นความสัมพันธ์ที่ผมคุยไว้ตั้งแต่ทั้งหมดตั้งแต่ครอบครัวทั้งพ่อ ทั้งตัวลูกตัวพ่อตัวทุกคนนะครับในครอบครัว แล้วพอมาถึงช่วงสุดท้ายเนี่ย เขามานอนโรงพยาบาลนะฮะ อาการไม่ค่อยดีละ นะฮะ แล้วเขาก็เริ่มไม่ได้สติ เราก็ส่งไปหน่วย palliative care เพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเขาจะต้องเสียชีวิตนะครับก็ส่งไปอยู่ใน palliative care hospice นะ ให้ยาให้เขาสบายที่สุดเขาก็พอมีสตินิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ไม่มากนะฮะ แล้วผ่านไปอาทิตย์หนึ่งก็ ไม่เสียชีวิต แต่เขาก็ไม่กินไม่ดื่มไม่อะไรทั้งสิ้นแต่ไม่เสียชีวิตญาติก็มาอยู่พร้อมหน้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่เสียชีวิตนะ เราก็ ไปเยี่ยม คือตอนนั้นอ่ะผมไม่ได้อยู่เวรนะก็เลยไม่ได้ดูแลคนไข้แต่ผมรู้ว่าคนไข้คนนี้เนี่ยเขานอนโรงพยาบาลมานานผมก็กะว่าเฮ้ย ว่ะเรามีเวลาเราควรจะไปเยี่ยม คือผมก็ไปเยี่ยมเขาเป็น คนแก่คนหนึ่งที่ใจดีมากๆนะฮะแล้วตอนแรกเขามาเจอผมเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ย หน้าตาเหมือนเป็นลูกหลานเขาเลยเราก็เลยเป็นคนเอเชียเหมือนกันเราก็ดูแลเขาดีหน่อยเราก็คุยกับเขาพอรู้เรื่องนะนิดๆหน่อยๆนะฮะ แล้ววันสุดท้ายเนี่ยก่อนที่เขาจะเสียนะผมก็ไปหาเขานะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยเรามาเยี่ยมนะครับก็กระซิบข้างๆหูเขาบอกว่า Doctor Tany I'm here บอกว่ามาเยี่ยมเฉยๆเป็นยังไงบ้างเราจะ วันนี้เราอยากจะไปเที่ยวไหนเนี่ยผมก็เล่าให้เขาฟังแล้วก็ไป คือเวลาผมคุยกับคนพวกนี้ผมจะไม่ถามว่าเจ็บไหมหิวหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยผมก็จะไปนั่งข้างๆเขาเพราะว่าคนนี้เนี่ยผมรู้สึกดีกับเขานะก็เลยไปนั่งข้างๆเขาแล้วลองเล่าให้ฟังว่าเนี่ย ตอนนั้นที่เราคุยกันน่ะเราอยากจะให้ลองคิดตามผมไปตอนนี้หน่อยนะว่างๆใช่ไหมว่างๆลองไหนๆก็หลับตาอยู่แล้วลองจินตนาการดูได้ไหม ว่าเนี่ยเรากำลังไปเที่ยวทะเล นะครับไปเที่ยวทะเลกันอยู่อยากไปใช่ไหมบ้านเกิดเนี่ยตอนนั้นผมกะว่าเอ๊ะถ้าไปเที่ยวเมืองไทยไปเที่ยวบ้านผมก็ได้ไปทะเล ลองจินตนาการว่าเราอยู่ที่ทะเลเนาะเราเดินออกไป เหยียบชายหาดนะครับตอนเช้าอากาศกำลังสบายเลยนะแสงแดดอ่อนๆนะครับดีต่อสุขภาพ ลมอ่อนๆโชยมา กลิ่นของทะเล ดมแล้วสดชื่นใช่ไหมครับมีต้นไม้เป็นต้นมะพร้าวเนี่ยเสียงลมพลิ้วไหวกับต้นมะพร้าวเบาๆแล้วก็เดินที่ชายหาด นะ เดินเล่นน้ำทะเลมันโดนขาบ้างนะครับ รู้สึกเป็นยังไงดีไหม ตอนนี้เนี่ยลูกๆก็เดินอยู่ด้วยนะครับผมก็บอกว่าเนี่ยลูกๆก็อยู่ข้างๆนะเนี่ยเขาก็เดินกับเราเลย นะ เดินข้างๆเดินจับมือมีความสุขนะครับ ลูกหลานของเขาก็ รับปริญญาเรียบร้อยแล้วทุกคนก็เก่งหมด นะครับอยากจะพามาเที่ยวทะเลนี่พามาทั้งครอบครัวเลยผมก็พูดอย่างเงี้ยให้เขาคอยจินตนาการตามผมไปเรื่อยๆนะครับ แล้ว สักพัก หลังจากนั้นเขาก็ไป หลังจากที่ผมออกจากห้องไปน่าจะประมาณ10นาทีมั้ง เขาก็บอกว่า แม่เขาไปแล้วนะ เส้น คือไอ้เส้นชีวิตเขานิ่งนะครับผมเนี่ยไม่ได้หมอเจ้าของไข้ตอนนั้นเพราะว่าเป็นหมอทางด้านฮอสพิสนะครับเขามาบอกว่าคนนี้เขาเสียชีวิตแล้วก็ลงประวัติไว้นะครับ ก็เนี่ยมันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะที่เจอมาล่าสุดเลย นะครับคือเขาก็รอคนบางคน ตอนนั้นผมคิดว่าเขารอญาติปรากฏว่า ญาติ ทั้งลูกสาวเขาทั้งครอบครัวเขามาบอกว่า เขาอะรอผม ใช่ไหม อันนี้ฮะผมก็เลยคิดว่าสุดยอด นะครับ บางที ถ้าเราทำอะไรให้เต็มที่เนี่ย เราก็สามารถที่จะ ทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งเขา เติมเต็มได้ตลอด โดยเฉพาะ ช่วงสุดท้ายของชีวิต นะครับ เราสามารถทำให้คนคนหนึ่งเขามีความสุขได้ นี่แหละ มันเป็นที่สุดนะครับ อีกอย่างหนึ่งซึ่งผมก็เจอมาเหมือนกันก็คือกรณีที่ คนไข้มีสติตลอดเวลา เขามีสติตลอดเวลาเขารู้เลยนะว่าเขาจะไปแล้ว กำลังจะไปแล้วอีกไม่นานนี้แหละ เขามีสติตั้งแต่แรก จนจบนะครับเขาก็เล่าให้เราฟังว่าอยากจะอะไรบ้างนะครับก็ผมก็เอาญาติเข้ามาคุยเพราะว่าไอ้เคสส่วนใหญ่ที่เป็นเคสแบบนี้เนี่ย มักจะเป็นเคสซึ่งผมดูมานานนะครับ แทนที่ผมจะปล่อยให้เขามีเวลากับญาติเฉยๆ หลายครั้งที่ญาติเขาจะเรียกผมเข้าไปด้วย นะครับผมก็จะเข้าไปนั่งพร้อมกับเขานี่แหละ นั่งเหมือนกับเป็น เรียกอะไรเป็นเพื่อนเขาอะเป็นคนในครอบครัวแล้วก็นั่งอยู่กับเขาแค่นั้นเลยนะครับนั่งอยู่กับเขาคุยเล่นคุยไปคุยมาอย่างเงี้ย ก็จับมือกันทำให้เขาหัวเราะได้สุดท้าย เขาบอกว่า ผมได้ยินคำหนึ่งมีคนคนหนึ่งเนี่ยเราไปอยู่กับเขาเขาบอกว่า โอเค it's time บอกถึงเวลาแล้ว ก็ไป แต่นั้นมันไอ้เรื่องเนี้ย ฟังดูแล้วมันเหมือนมันก็ซึ้งดีนะแต่ว่า มันมีอะไรที่เราควรจะต้องเรียนรู้จากภาวะนี้บ้างนะครับอันหนึ่งก็คือ คุณเนี่ยสามารถทำอะไรให้คนไข้ได้ตลอดเวลา ตลอดเวลานะ แล้วก็ สิ่งที่เราต้องรู้ดีที่สุดก็คือว่า คนคนหนึ่งเนี่ยเขาจะมีเวลาอยู่กับเราได้อีกไม่นานเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่า เราดูแลเขาดีๆในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วครอบครัวเนี่ย เป็นสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดถ้าเรารู้ว่าคนคนไหนที่เป็นคนสำคัญ หรือว่าเขาชอบอะไรเขาอยากได้อะไรเนี่ยในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตนะครับหามาให้แล้วพยายามฟังหมอด้วยว่า พยากรณ์โรคของเขาที่เขาเป็นเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับถ้าพยากรณ์โรคมันไม่ค่อยดีเขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเขาเป็นโรคเรื้อรังระยะสุดท้ายเนี่ย ให้เราเตรียมใจไว้เสมอเพราะมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แล้วจิตใจของเขาเนี่ยควบคุมร่างกายไว้ตลอดเวลา นะครับ อย่างหนึ่งซึ่งผมอยากจะบอกคุณนะครับคือเคยมีคนไข้คล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน แต่เขาไม่รู้สติ คนไข้ของผมก็มีแบบนี้เหมือนกันไม่รู้สติเลยนะครับแต่สัญญาณชีพทุกอย่างนิ่งหมด นิ่งคงที่หมดนะครับเหมือนคนเนี้ย ที่ผมเล่าไปนะผมไม่สามารถบอกชื่อได้นะคือการที่ผมไปนั่งจับมือเขาอยู่ตอนที่เขาช่วงเวลาสุดท้ายเนี่ยเขาไม่รู้สติแล้วนะ แต่ชีพจรเขาอะมันนิ่งความดันโลหิตทุกอย่างนิ่งหมด นะครับ แล้วพอเราไป นั่งอยู่ตรงนั้นเราจับมือเขาเราเล่าให้เขาฟัง การตอบสนองเนี่ยชัดเจนมาก นะครับ เหมือนว่าเอ๊ะมันมีการรับรู้บางอย่างนะครับเขาจากที่เขาดูไม่ค่อยรีแลกซ์ก็รีแลกซ์ลง จากความดันที่มันนิ่งแหละแต่ว่ามันพอเราไปพูดเสร็จปุ๊บมันเหมือนกันมันเหมือนจะดีขึ้น คงที่ขึ้นมันแปลว่าอะไร ประสาทหูของเราครับ ประสาทหูของเราเป็นสิ่งที่เสียอันสุดท้าย ถ้าคุณพูดอะไรเขาได้ยินถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีการตอบสนองทางกายให้คุณเห็นชัดเจนเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ดังนั้นเนี่ย เขาไม่รู้เรื่องอะไรคุณอยู่ตรงนั้นคุณพูดอะไรก็ได้นะครับถ้าสำหรับผมเนี่ยผมจะใช้วิธีในการสร้างจินตนาการขึ้นมานะครับผมก็บางทีถามญาติก่อนว่าเอ๊ะญาติเนี่ยปกติก็ชอบไปที่ไหนกันนะอยากจะ ย้อนวัยเด็กไปในช่วงวัยไหนบางทีผมก็แทนที่ผมจะพูดคนเดียวผมก็ถามญาติไปด้วยนะครับ บอกว่า ตอนเด็กๆเนี่ยคุณอยู่กันที่ไหนเหรอ ที่บ้านครอบครัวมีกันกี่คนตอนนั้นเนี่ย งานวันตรุษจีนทำอะไรสนุกไหม เราเด็กๆอยากได้อะไรจำได้ไหมว่า นี่เราอยากได้ไอติมอันนี้อย่างนี้นะครับผมก็จะอยู่ตรงนั้นด้วยแต่ไม่ใช่ทุกเคสที่ผมทำอย่างนี้นะจะเป็นบางเคสที่รู้สึกว่ามีความผูกพันเป็นพิเศษก็จะทำให้นะครับก็ไปนั่งอยู่กับเขา ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตซึ่งบางทีเนี่ยเราอาจจะมีเซนส์บางอย่างที่แบบเรารู้ว่าคนคนนี้เขาอยู่กับเราอีกไม่นานแล้วเราน่าจะต้องทำอะไรเขาสักหน่อยนะครับ ก็เนี่ย มันเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งผมอยากจะให้ทุกคนรับทราบไว้อย่างหนึ่งเพราะว่า คนที่คนไข้อยากต้องการมากที่สุดเนี่ยคือคนที่รู้ใจเขามากที่สุดนะครับในที่นี้ส่วนใหญ่จะเป็นครอบครัว เป็นคนที่เข้าใจเขาจริงๆบางทีอาจจะมีกรณีที่ไม่ใช่ครอบครัว คือคนที่เขาคุยแล้วก็ สามารถที่จะวางใจได้สบายใจนะครับ อย่างเงี้ย คนไข้คนนี้เขาก็บังเอิญ เราคุยถูกคอกันตั้งแต่แรกเราเป็นคนเอเชียเหมือนกันตั้งแต่มานะฮะเป็นคนไข้เอเชียคนแรกของผมตอนที่ผมมาทำงานนะครับนั้นผมก็จะจำเขาได้แบบอย่างดีเลยนะคุยกับญาติคุยกับทุกคนไว้นะครับก็คิดว่าเป็นประสบการณ์ที่สวยงามอย่างหนึ่งนะฮะ ดังนั้นโดยสรุปที่เล่ามาเนี่ยจริงๆไม่ได้อยากมาแบ่งปันประสบการณ์ตัวเองอะไรมากนะครับแต่ว่าอยากจะมาบอกว่าภาวะ2อันที่ผมเล่าไปวันนี้ภาวะสติก่อนตายหรือ terminal lucidity เนี่ยมันมีจริงๆวิธีในการดูก็คือว่าถ้าคนไข้เป็นโรคอะไรที่มันจะไม่หายเรารู้แน่ๆว่าไม่หายแล้วอยู่ๆเขาดีขึ้นมาเลยนะครับให้คุณเตรียมใจไว้เลยว่าเหลือเวลาอีก24ชั่วโมงถึง48ชั่วโมงโดยเฉลี่ยแล้วนะครับถ้าคุณอยากจะคุยอะไรกับเขาคุยนะครับพาญาติพาอะไรมาเจอ อย่าทำให้เขาหนักอกหนักใจในช่วงเวลานี้นะครับอะไรที่มันสำคัญให้คุยเขาชอบกินอะไรให้เขากินเขาอยากทำอะไรให้เขาทำนะครับในช่วงเวลานี้เตรียมใจไว้ให้ดีนะครับแล้วถ้าเกิดบังเอิญเขาเป็นคนที่ไม่รู้สติไปแล้วอย่างกรณีเคสของผมนั่นนะหูคือประสาทส่วนสุดท้ายที่เสียไปคุณเล่าอะไรให้เขาฟัง นะครับคำถามหนึ่งซึ่งผมอยากให้คุณเลี่ยงนะ คือถามว่าวันนี้เป็นยังไงเจ็บไหมหมอเขาว่ายังไงอะไรก็ตามที่ทำให้เขาดึงตัวเองมามองอยู่ในมุมที่เขาเจ็บป่วยเจ็บปวดกรุณาอย่าทำให้ดึงจินตนาการเขาไปอยู่ในที่ที่เขาอยากจะไป นะครับ สำหรับผมนะเสียงสวดมนต์ข้างๆไม่ช่วยอะไร และถ้าเกิดสมมุติเป็นผมอยู่ในเตียงแบบนั้นผมก็ไม่อยากได้ยินเสียงสวดมนต์เพราะฟังไม่รู้เรื่อง นะครับฟังไม่รู้เรื่องแล้วผมจะเข้าใจได้ยังไงจะสวดของที่ไม่รู้เรื่องจะให้ผมไปสวรรค์มันไปไม่ได้นะครับผมอยากจะฟังคนที่ผมฟังรู้เรื่อง คนที่เข้าใจคนที่ผมรักอยู่ข้างๆมันเป็นแบบนี้นะฮะ และนี่ยังเป็นรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงด้วย ถ้าใครเคยเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวเนี่ยจะทราบดีบางทีมีภาวะ terminal lucidity เหมือนกันคือแทนที่จะแย่มาเหนื่อยหอบจะตายอยู่แล้วเนี่ยอยู่ๆจะดีขึ้น นะฮะผมก็มีประสบการณ์เหมือนกันคือ หมาตัวหนึ่งของผมนะเป็น Golden Retriever ตัวแรกเลยนะชื่อพัมกินตัวนี้เนี่ยพอดีผมมาอยู่อเมริกาแล้วเขาป่วยนะครับป่วยด้วยโรคอะไรสักอย่างเนี่ยก็จำไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนั้นมันไม่ชัดเจนนะครับแล้วเขาก็จะเสียชีวิต นะ ตอนนั้น คือผมก็อยู่อเมริกาก็กลับไปไม่ได้นะครับ แล้วมันเร่งด่วนคือน่าจะไปคืนนั้นแหละพ่อก็เอาโทรศัพท์มาคุยนะ คุยกับผมนี่แหละแล้วบอกว่าเอ้ย ลองคุยกับไอ้พัมกินหน่อยใช่ไหม ผมก็คุยแล้วพ่อบอกว่าเอ้ยตอนนั้นนี่พัมกินเขานิ่งขึ้นมา รู้สึกจากเหนื่อยๆหายเหนื่อยเลย เหมือนเขาได้ยินเสียงนะครับ ก็เลยคิดว่าเนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่ เรียกอะไรสวยงามแล้วเราจะช่วยเหลือคนได้ตลอดชีวิตรวมทั้งสัตว์เลี้ยงของตัวเราเองด้วยนะครับถ้าเรารู้จักภาวะ terminal lucidity นะครับและบางที mind เนี่ยหรือจิตใจของเราสามารถที่จะคุม ร่างกายเราได้ดีนะครับความทรมานที่มีทุกอย่างบางทีมันมลายหายไปเลยเพราะว่าสภาพจิตใจของเราที่มันสามารถควบคุมทุกๆอย่างได้ นะครับ วันนี้ก็อยากมาแบ่งปันประสบการณ์ประมาณเท่านี้ให้ทุกคนฟังนะครับใครที่เคยมีประสบการณ์แบบนี้ก็ลองเขียนเล่าในคอมเมนต์ให้ผมฟังบ้างนะครับเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ